สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้แอป Quiver กันนะครับ หน้าตาของแอป Quiver ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับ รูปที่เราใช้ก็จะเป็นรูปนกนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็สแกนได้เลยนะครับ เราต้องรอให้กรอบมันเป็นสีฟ้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ของเราใช้ได้แล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ นี่นะครับดูได้นะครับ เราสามารถดูได้นะครับ เราสามารถโหลดได้ทุก Android แล้วก็ iOS นะครับ นี่นะครับดูเล่นเองได้เลยนะครับ เราต้องถ้าเกิดขอบสีแดงเราจะไม่สามารถสแกนได้นะครับ เราต้องใช้มันจะขึ้นกรอบสีฟ้าเองเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องโรงเรียนบ้านสวนมะเดื่อด้วยนะครับ บ๊ายบาย